นี่เลี้ยวขวาถึงแล้ว
เนี่ยรถคันขาวครับ
อย่าทำหน้างงดิ
คันขาวเลี้ยวขวาเลย
เอาผัดซีอิ๊วเด็กนู่นซ้ายมือ ซ้ายมือซีอิ๊วผัดเด็กเด็กผัดซีอิ๊ว เออไปลูกเอานี่แม่เอา เอาขอกล่องหนึ่ง
อ่าน้ำหยิบได้เลยครับหยิบหลอดหยิบน้ำหยิบได้เลยครับอ่านี่ครับหลอดครับ
ฮะ มากินข้าวครับกินข้าวกันครับโอ้ได้แล้วนี่กล่องเราอะได้แล้ว ได้แล้วเดินทางปลอดภัยครับ
กินข้าวก่อนจ้ากินข้าวก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้กล่องเราแล้วเอากินน้ำไหม
อ่ามีน้ำแจก
เอาลูกจ๋าลูก เออกินเยอะได้อ้วนลูก
กินข้าวก่อนไหมครับกินข้าวก่อนไหมครับ
นี่ไงก็ได้แล้วเนี่ยได้แล้วก็ได้ของเราแล้ว
เดินเข้าข้างในนี้ได้ไหม
ข้าวนี้เป็นครัวจะเข้ามาจับหั่นพริกเลยไม่สวยเลยเหม็น
ไม่ได้ครับ เข้าครัวครับ เข้าห้องนี้ก็เข้านี้อ้อมกว่าครับข้างหน้า
ร้อนมากเลยอ่ะมีกัน
ร้อนหน้าตรงนี้เองเข้าคิวขวาน่ะตรงนี้เข้าไปตันตึกเลย ไม่หวงหรอก
รับข้าวก่อนจ้า
เอากินข้าวกันมั่งนะอย่าหอบอย่าหิ้วไหล
รถจะออกแล้ว
เอากินน้ำ
เอาละครับรับน้ำครับอยากได้น้ำหยิบน้ำครับ
ใส่ครับ เดี๋ยวใส่เหมือนเดิม
อ่ะอ่ะเอาโอเค กินน้ำไหม อืม Just for you.
ขอบคุณครับ
โอเค just for you.
ขอบคุณครับ
Yes.
หมูไปแล้ว
นี่หมดไปแล้วอ่ะ
ข้าวส่งไหนแล้ว
ดิ
นี่อะไรของใครเนี่ย
น้ำไงน้ำ
เอาเลยแล้ว
ออกก่อน
หมุน หมุนดิ
ผมเรื่องไหนอ่ะ
หมุนมึงมาทางนี้ดิ
อ่ะ
นี่
เออไอ้เวียน
อ่ะ
ไปด้วยไว้หาอยู่
ไม่ต้องไปพี่อยู่กับผม
เหรอ
แจกข้าว
แค่เนี้ย
เออ รู้ไงเขากำลังผลิตมา
นี่มีอีกบานเลยพี่
ไป ไปเลยครับ ชิดซ้ายเลยครับ
ถอยครับถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย ตอนนี้รถคันแดงเราจะเอาข้าวเข้าไปแจกในวังแล้วนะครับ
เลยไม่เมื่อกี้สิ่งแวดล้อมเมื่อกี้โทรมาบอกถูกเจ็ดสิบกล่อง
เอา ไปหมดเลยนี้